สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ เม้นรับเอาแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ วันนี้หมอจะมาฝากข้อความถึงคนที่เขาแย่งนะคะ แย่งแฟนเราไปแย่งสามีเราไปก็ได้นะคะ จะเป็นหญิงหรือชายก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกเขามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้นะคะ หัวข้อนะคะ คุณจะมาเห็นชั่วโมงไหนตอนไหนก็ได้เป็นคลิปแรนดอมของคุณนะคะ ขอโทษนะคะสาวเนาะถ้าเกิดคุณมั่นหน้ามั่นใจนะคะ ว่าตัวเองสวยนะคะ วงเล็บเลย3วงเล็บเลยนะคะ วงเล็บหนักๆที่หมอบอกนะคะ สวยก็ต้องมีสามีเป็นของตัวเองด้วยนะ ที่หมอบอกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ อันดับแรกอธิษฐานจิตนะคะ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดก่อนแล้วนึกถึงหน้าคู่กรณีของเรานะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำหรือคนของเราก็ไม่รู้จักพอด้วยไปช่วยกันส่งเสริมหรือเขามีศีลเสมอกันเนาะไม่เป็นไรค่ะ หลังจากเห็นคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีคำตอบให้ชีวิตของคุณนะคะ ได้มีทางออกได้ดีมากขึ้นหรือว่าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นก็ได้นะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะอ่ะหมอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามด้วยนะอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ ถ้าเกิดสาวถ้าเกิดเธอสวยจริงนะคะ เธอมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจขนาดนั้น เธอต้องมีสามีเป็นของตัวเองนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะ <coughs> ไม่ไปตามมาแอบกิน นะคะลักกินของของเขาอย่างนี้เนาะมันไม่ใช่ค่ะ มันอาจจะมีความตื่นเต้นนะคะปนความสนุกสนานเร้าใจก็ได้สิ่งที่หมอบอกหรือคนคนนี้อาจจะมีปมก็ได้นะคะอ่ะเรามาดูกันเลยพลังงานขึ้นมาว่าอย่างไรนะคะ วันนี้หมอขออนุญาตเปิด7ใบเนาะมันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นอ่ะสิ่งที่หมอเห็นค่ะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาอีกแล้วการผิดศีลข้อ 3 การเจ้าชู้นอกใจนะคะ การให้ร้ายป้ายสีนะคะ หรือว่าชิงดีชิงเด่นอยากแย่งนะคะ อยากแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมันเป็นได้หมดเลยนะคะ ในไพ่วันนี้ก็คือคุณน่ะ เหมือนหน้าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ ชอบทำบุญทำทานตัวคุณเองนะคะ แต่สิ่งที่คุณโดนกระทำคือการที่เขาเจ้าชู้นอกใจ คุณเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมนะคะสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติ แต่คนที่เขาเข้ามาหาเราหรือว่าคู่ชีวิตคุณเนี่ยช่วงแรกอาจจะดีช่วงปลายอาจจะมีการเปลี่ยน หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากขึ้น แล้วหมอก็จะมองเห็นว่าเขารู้สึกว่าเครียดกดดันในตัวเอง จนวันหนึ่งเราอะค่ะเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดีสุดท้าย สิ่งที่เราปฏิบัติพัดวีสามีหรือแฟนของเราอาจจะไม่ถูกที่ถูกใจเขาหรือว่าหมด passion ในอารมณ์ความรู้สึกที่มีกันเรื่อง 18 บวกเรื่องบนเตียงได้หมดนะคะเขามาในรูปแบบที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเรานะคะ คู่กรณีเราผู้หญิงคนนี้สิ่งที่หมอบอกค่ะ มีหน้าตาที่สะสวยจริง ๆนะคะ แต่หมอต้องบอกว่าหมอไม่ได้บูลลี่นะ หมอดูตามเขาเรียกอะไรนะ จิตสัมผัสที่หมอเห็นนะคะ จากไพ่ขึ้นมาหรือแม้กระทั่งพลังงานที่มันเป็นรวมภาพรวมนะคะเขาก็ทำศัลยกรรมนะคะ ตกแต่งดูแลตัวเองมา ใช้เงินเยอะนะสิ่งที่หมอบอกเขาก็คงต้องเขาเรียกอะไรตักตวงการเงินกลับไปอะค่ะให้คุ้มค่านิดนึงเหมือนว่าเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลตัวเองความสวยความงามไปแล้วก็ต้องได้อะไรดีๆชีวิตกลับมาบ้างแหละแต่สิ่งที่หมอบอกการที่ได้อะไรดีๆชีวิตกลับมาไม่ใช่ว่าการไปแย่งสามีชาวบ้านหรือการไปแย่งแฟนชาวบ้านมาเป็นของตัวเองนะคะสิ่งที่หมอบอกคุณอาจจะเป็นคนที่เพศเดียวกันรักเพศเดียวกันก็ได้นะที่ไม่เห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอไม่ได้เจาะจงว่าเป็นหญิงเป็นชายได้ทั้งหมดเลยได้ทุกเพศนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาทุ่มทุนสร้างในการสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาแต่รากฐานชีวิตเขาก็ไม่ได้มีความสมบูรณ์แบบนะคะพ่อแม่เขาอาจจะเสียชีวิตไปตั้งแต่เด็กก็ได้สิ่งที่หมอบอกหรือมีการกำพร้าเกิดขึ้นหรือเสียชีวิตหรือว่าเขาอยู่คนเดียวในลำพังแบบว่าพ่อแม่ไม่ได้ดูแลมาก็ได้นะคะอาจจะไม่มีใครสั่งสอนหรือเตือนสติเขาในเรื่องแบบนี้นะคะเขาก็เลยทำผิดศีลเนาะข้อ3ที่หมอบอกการเจ้าชู้นอกใจนะคะการลักกินขโมยกินการแอบนะคะของคนอื่นยิ่งมองดูมันเป็นการซ่อนการเร้นลับการปิดบังซ่อนเร้นดีหรือบางคนเนี่ย ยอมนะคะทำของลงทุนเนี่ยเขาเรียกอะไรผูกได้ผูกสายสิญจน์ผูกความรักความเมตตาให้คนเมตตาสงสารหรือดวงของแฟนเราอาจจะตกไปเจอกับผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะดวงมันเลยซับซ้อนเปลี่ยนไปจากที่เขาเคยรักเราดูแลเอาใจใส่เราการเปลี่ยนแปลงเขาเปลี่ยนไปทุกอย่างนะคะจากหน้ามือเป็นหลังมือที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้แล้วเขาก็ทำศัลยกรรมดูแลตัวเองค่ะเหมือนว่าหน้าเขาทุกอย่างเป็นพลาสติกหมดเลยหมอต้องพูดคำนี้แล้วกันเนาะมันไม่มีอะไรที่เป็นของจริงดีกว่าที่หมอพูดนะคะคือถ้าเกิดว่าล้างหน้าแข่งกับเราเรายังดูดีกว่าเขาเยอะนะคะคุณยังดูดีกว่าที่หมอบอกนะคะแต่ไม่เป็นไรคนของเรามันอาจจะเป็นดวงที่เขาสัมพันธ์กันก็คือหมายถึงว่าเขามีคู่บุญคู่กรรมกันมาลักษณะประมาณนี้ค่ะเขาอาจจะเป็นคนที่ศีลเสมอกันอย่างที่หมอบอกค่ะมาในรูปแบบเจ้ากรรมนายเวรคุณหมดทุกข์หมดร้อนหมดใจแล้วเหมือนว่าคุณอาจจะพูดกับแฟนคุณหรือตอนที่คุณตัดจบหรือบอกเลิกคุณอาจจะพูดไปว่าทำบุญทำทานไปให้สัมภเวสีให้เปรตไปลักษณะประมาณนี้เพราะสิ่งที่หมอบอกว่าเขาอะถ้าเกิดเขาสวยเขาหล่อจริงเขาดูดีจริงอะเขาต้องมีแฟนเป็นของตัวเองไม่ใช่ว่าจ้องจะมาแย่งแฟนชาวบ้านหรือว่าลักกินขโมยกินในสิ่งที่หมอบอกนะคะแต่คุณก็ใจเย็นน่าดูนะคุณอดรนทนไหวมาได้สักพักระยะหนึ่งจนสุดท้ายมันถึงเรื่องแดงขึ้นมาเรารู้สึกว่าเราปิดหูปิดตามาตลอดตอนนี้มันไม่ไหวแล้วสิ่งที่หมอบอกก็คือให้เขาไปชดใช้กรรมในสิ่งที่เขากระทำแล้วเหมือนเขามั่นหน้ามั่นใจนะคะคนคนนี้ว่าเขามีความสวยเขามีความดีเขาเอาชนะใจแฟนเราได้แต่ทุกอย่างขอโทษนะคะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีที่เขาเอาใจแฟนเราหรือเอาชนะเรื่องบนเตียงเอาชนะเรื่อง18บวกหรือเอาชนะเรื่องเขาเรียกการผิดศีลข้อ3นะคะหรือว่าแม้กระทั่ง คนของคุณก็อาจจะผิดด้วยเช่นกันที่ไปสนับสนุนเขาหรือว่า <coughs> เขาเรียกอะไรนะเปิดช่องทางให้เขาเข้ามาในชีวิตเราอะค่ะในความสัมพันธ์มันถึงล้มเหลวเนาะสิ่งที่หมอบอกถ้าเกิดวันนี้ในกรณีที่เขาอยากจะกลับมาหรือว่าไม่อยู่หรือว่ายังสงสารลูกยังต้องดูแลลูกอยู่หมอมองว่าให้สิทธิ์ความเป็นพ่อเป็นแม่ไปแต่หมอมองว่าคุณไม่ควรกลับไปเพราะอะไรเพราะเขาทำร้ายจิตใจความรู้สึกเรามากเกินไปแล้วก็ เราก็ให้เกียรติเขามาตลอดแต่เขาไม่รักษาสัจจะคำพูดวาจาที่เขาเคยให้กับเราไว้ตอนที่อยู่กินกันครั้งแรกเนาะสิ่งที่หมอบอกเขาอาจจะลืมเลือนไปเลยหรือเขาโทษเราว่าเราเป็นคนผิดนะลักษณะประมาณนี้ค่ะทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะบางทีบางอย่างมันต้องแก้ไขปรับปรุงกันทั้งคู่แต่ตัวเขาอาจจะเลือกที่เมินเฉยหรือไม่ปรับปรุงอะไรเลยแต่ไปดึงมือที่3เข้ามาโดยผู้หญิงคนนี้ก็มั่นหน้ามั่นใจอย่างที่หมอบอกค่ะว่าตัวเองสวยแต่ถ้าสวยจริงก็ต้องมีสามีเป็นของตัวเองมีแฟนเป็นของตัวเองจริงไหมคะไม่ใช่มาแอบลักกินขโมยกินแฟนชาวบ้านหรือแฟนของเราก็หยิบยื่นให้ความช่วยเหลือเขา support เขาในเรื่องการเงินการงานก็ได้นะที่นี้นะคะสิ่งที่หมอบอกหรืออะไรที่เขาเคยดูแลเราเขาไปเปย์คนหนึ่งคล้ายๆรูปแบบที่เป็นภรรยาคนหนึ่งสามีคนหนึ่งก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะไม่เป็นไรค่ะใครทำยังไงไว้มันก็จะได้รับผลกรรมเช่นนั้นเนาะสิ่งที่หมอบอกแล้วผู้หญิงคนนี้หรือคนที่เขาเข้ามาแย่งชิงความเป็นอยู่ความสามีภรรยาเราก็ตามที่ทำให้มีอันเป็นไปหรือชีวิตต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่ะชีวิตเขาก็ทุกข์นะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีใครรักและเมตตาเขาเนาะในชีวิตเข้ามาเขาถึงต้องมาคอยแย่งชิงคนของคนอื่นที่หมอบอกนะคะเขาก็มีเวรมีกรรมที่ผูกติดเข้ามาเช่นกันนะคะไม่เป็นไรเราถือว่าคนของเราอ่ะมันเป็นเขาเรียกวิบากกรรมร่วมกันเนาะเราก็ถือว่าเราหมดเวรหมดกรรมจากเขาไปเขาก็ไปรับช่วงต่อเวรกรรมจากเรานะคะเมนรับพลังงานด้านที่ดีที่ใช่เนาะคุณพยายามสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำที่สมกุศลเนี่ยเหมือนที่หมอบอกค่ะทำบุญทำทานให้ไปนะคะกับคนที่ยากไร้คนที่อดนะคะไม่มีจะกินหรือว่าหากินด้วยตัวเองไม่ได้ต้องมาหากินของชาวบ้านสิ่งที่หมอบอกนะคะเม้นรับพลังงานตรงนี้ไปเขาก็เหมือนเปรตนะคะมาขอส่วนบุญส่วนกุศลเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะชีวิตเขาก็ไม่ได้มีความสุขความเจริญอาจจะมีความสุขแค่ชั่วคู่ชั่ววูบนะคะสุดท้ายมันก็ต้องเป็นบั้นปลายที่วัฏจักรชีวิตว่ากงกรรมกงเกวียนนะคะที่หมอบอกนะคะทำยังไงไว้มันได้ผลตอบสนองอย่างนั้นวันนี้เขาอาจจะมีความสุขคุณดูว่าเขามีความสุขดีแต่คุณไม่รู้หรอกลึกๆเขาอาจจะทุกข์มากกว่าคุณก็ได้นะคะเขาอาจจะต้องร้องไห้กินข้าวทั้งน้ำตานะคะสารพัดที่เขาจะต้องเจอจากนี้ไปนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะขอให้คุณเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่แล้วก็ฝากไว้นะคะคนที่ชอบแย่งของชาวบ้านนะคะถ้าเกิดคุณสวยจริงนะคะคุณมั่นใจจริงว่าคุณมีดีคุณต้องมีสามีหรือมีแฟนเป็นของตัวเองนะคะจำไว้นะฝากไว้ให้คิดค่ะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้กับคนที่สิ้นหวังวันนี้นะคะที่หมดความทุกข์ความเสียใจขอให้คุณจงหมดสิ้นไปในวันนี้เริ่มต้นใหม่นะคะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่มีความมั่นคงในชีวิตแล้วก็ขอให้มีแต่คนดีๆพลังงานด้านที่ใช่คนที่ support คุณนะคะเทวดารักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ